สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับป้ารุณ กับอีหล่าบ้านนา กับสาวจ่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อค่ะ ก่อนสิไปหาเห็ดก็ต้องกินข้าวซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ มื้อนี้พากันมาหาเห็ดค่ะ ป้ารุณก็มานำหมู่ค่ะ
หมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่ไฮ่นาแม่นบ่บ่รู้
เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะหมู่เพิ่นหาได้เครื่องกระตาล่ะก็ของยัง
จะ
มันก็มาหอดค่ะ
พากันกินข้าว
มากินข้าวแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง
กินข้าวอยู่ป่า
มื้อนี้กินข้าวอยู่ป่าค่ะ
ค่ะ ขาดบ่ได้เนาะค่ะ
เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ
ขาดบ่ได้ค่ะแก้ว
มาหลายคนค่ะมื้อนี้ ป้ารุณบ่เคยมาหาเห็ดจักเทื่อ เทื่อแรกค่ะนี่เทื่อแรก เพราะว่าป้ารุณก็ยังมาเบิ่งคือกันค่ะ ว่าบรรยากาศนำ ป่าน้ำดงน้ำพุนี่เป็นแนวใดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถาเบิ่งค่ะว่าป้ารุณสิพ้อเห็ดนำหมู่บ่ค่ะ ค่ะพ้อแล้วค่ะ พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานค่ะ ดอกบักใหญ่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเห็ดอันนี้ก็มีอยู่เด้อค่ะ เห็ดอะไรนี่ เห็ดจังซี่ล่ะค่ะป้ารุณบ่ฮู้จักชื่อเห็ดแต่ว่า เห็นเห็ดอีหยังป้ารุณก็สิเก็บเอาเบิดโลดค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือเห็ดละโงกค่ะ ค่ะ นี่ตะดงตะปาค่ะ ว้าย นี่ค่ะ นี่ลูกมัน โอ้ อันนี้เป็นไข่เห็ดค่ะ ไข่เห็ด ไข่เห็ดน้อยๆค่ะ
เก็บเอา
ค่ะ นี่ค่ะป้ารุณพ้อเห็ดอันนี้ค่ะ มาเบิ่งกันจ้าว่ามื้อนี้ป้ารุณสิ หาเห็ดนี่สิรอดบ่ค่ะสิรอดบ่หรือสิหลาบเนาะสิรอดหรือสิหลาบค่ะ หรือสิหมานค่ะ หามาเบิ่งกันค่ะ เป็นเทื่อแรกค่ะป้ารุณก็ตื่นเต้นแล้วก็ย่านหลงป่ากับพ้องกันค่ะเฮาก็สิบ่หนีจากไก่หมู่ค่ะ ป้ารุณบ่พ้อเห็ดละโงกนำหมู่ค่ะ แต่ว่าป้ารุณพ้อเห็ดแต่สีแดงๆนี่ค่ะ คุณค่ะ นี่ค่ะเห็ดเอียงเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ดอกเกี้ยงเกี้ยงค่ะพี่น้อง เห็ดกอติ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดไข่ว่าซั่นค่ะ เห็ดไข่ไม่รู้แต่ว่าป้ารุณจะเก็บล่ะค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ สีเหลืองค่ะพูนดอกหนึ่งค่ะ พอแล้วไม่รู้เห็ดไข่แต่ป้ารุณจะเอาแล้วค่ะ ค่ะ พี่น้องเอ้ยสองผัวเมียหนึ่งหูทางเอาค่ะ วาย
เบิ่งเฮ็ดกอใหญ่
มันเป็นจังไหนมันคือมีแต่ผู้พ่อให้เอา ประท่าป้ารุ่นคือบ่พ่อค่ะพี่น้อง เฮ็ดจังไหนละบานป้าละเห็นตั้งแต่อัน
มื้อนี้เนาะค่ะ
ใช่ล่ะ
หล่อคนมาปล่อยปลาค่ะพี่น้อง
ป้าพ่อเห็ดประหลาดค่ะ ดอกดำดำ ป้าพ่อจะเห็ดสีดำดำค่ะ
ไปเบิ่งอันเฮ็ดงามน้ำยาแต๋วค่ะ
ไปหมองได้ก็คือกันเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะป้าคักๆบาน ใช่ละดอกเห็ดนั่น
ครับผลงานของหัน
ตรงนี้เหรอ ป้าบ่ปวดหัวดอก ป้าก็สิย่างไปน้ำหมู่คือเก่า โอ้ย เพิ่นว่ามื้อนี้ป้ารุ่นลืมกินกาแฟค่ะพี่น้อง สงสัยจะแม่น ตาบ่ใสแวววาวเลยค่ะ ป้ารุ่นก็สิย่างเบิ่งหมู่แล้วบาดแนวนี่ ค่ะ นี่แหละค่ะป้ารุ่นพ่อน้ำหมู่แล้วค่ะ
สวยจัง
เห็ดกอเกียบแม่นบ่ทันค่ะเพิ่นก็มีห้อยแทะแล้วค่ะ ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะพี่น้อง ป้ารุ่นบ่เคยมาหาเห็ดป้ารุ่นก็มาค่ะ อยากมาเลาะเบิ่งค่ะเห็นแต่เข้าเจ้าได้เห็นแต่ หมู่เพิ่นได้หลายๆค่ะ ก็ควางมากทกขาก็สิบ่ขึ้นละค่ะพี่น้องเอ้ย ก้าวขาจะบ่ขึ้นวิดเครือแล้วค่ะ ป้ารุ่นบ่ได้โอนหมู่เมื่อเด้อค่ะ แต่ว่าหมู่เพิ่นก็พากันมาถ่ายอยู่ ป้ารุ่นมาถ่ายอยู่ข้างทางแล้วค่ะบ่ไหวแล้ว ป้าก็ได้ปนหนึ่งอยู่หรอกค่ะป้าก็สิได้ปนหนึ่งอยู่ ค่ะ ค่ะ หมู่เพิ่นก็มาหาคือกันค่ะเพิ่นก็มาจอดรถหาคือกัน ค่ะ ป่ากว้างแห้งค่ะป่ากว้างแห้ง
ทำมันหลายจังมาว่าเอ็ด เห็นงูเกิด
บ่เคยมาจักเทื่อได้มานำหมู่เป็นเทื่อแรก
ครับครับ แม่มันหลายจะเป็นตันซ้อน ตาซ้ำนี่ย่างส่วนเดียวกันเต็ม
ป้ารุณก็ไปแอบส่องเบิ่งของหมู่เพิ่นค่ะ เพิ่นก็ได้ผู้ละแกงผู้ละใดไปแล้วล่ะค่ะ ค่ะ เทื่อแรกของป้ารุณค่ะ ที่มาหาเห็ด มีแต่ป่าอีหลีค่ะพี่น้อง หันไปทางใดก็มีแต่ป่า มื้อนี้มาหลายคนค่ะ ทีมงานพี่ป้าน้าอาเฮามาเต็มคันรถค่ะ ได้เห็ดกันทุกคน ยกเว้นป้ารุณค่ะ ยกเว้นป้ารุณ <laughs> ป้ารุณหาเห็ดบ่เป็นแล้วก็บ่ฮู้จักเห็ดพร้อม ฮู้จักชื่อเห็ดแล้วก็บ่กล้าเก็บเอาสินะค่ะ เสียวแต่ดอกสีขาวกับสีแดงคักๆแน่ๆค่ะ อีหล่าบ้านนาก็ได้เต็มตาค่ะ ได้กันทุกคนค่ะ
จะกลับแล้วค่ะ
เพิ่งเนี่ยล่ะค่ะ เห็ด นี่ล่ะค่ะ หมู่เพิ่นได้เห็ดละโงกค่ะ แต่ว่าทีมงานเฮาได้เห็ดหยังก่อนนี่ เห็ดกอ
<laughs>
เห็ดกอสั่นค่ะ มาเบิ่งค่ะว่ารอบหน้า อีหล่าบ้านนานี่สิชวนป้ารุณมา ป้ารุณสิว่าจังได <laughs> หรือจะขึ้นรถก่อนหมู่บ่จักค่ะ แต่ว่าก็ส่งคือกะอยากมาเบิ่งภาพบรรยากาศในการหาเห็ด หาประสบการณ์ค่ะ
ป้ารุณบ่เคยมา
ค่ะ บ่เคยมาอีหลีค่ะ
เคยแต่กินค่ะ
แต่กินกะส่วนมากกะมีแต่แม่เทพค่ะ มีแต่แม่เทพพาไปซื้อ กะสิเลาะมาซื้อแถวนี้ล่ะ แถวบ้าน บ้านนี้ก็สีฐานกระจายนี่ล่ะ เลยไปอันนี้
แม่นๆ เป็นแนวมาของแม่เทพเนาะ
แม่น เวลาเห็ดออก เห็ดอิหยังต่างๆ แม่เทพสิชวนมาทางนี้เลยค่ะ มาหาซื้อค่ะ มีแต่ป่าแต่ดงอีหลีค่ะพี่น้อง แต่ว่ารถเขาเจ้าก็หลายหลายค่ะ ที่พากันมาหาค่ะ กับป้ารุณก็เห็นตั้งแต่โอดเหย้าแล้วก็ทีมงานของนิลุยชาแนลเนาะ เพิ่นพากันมาหา ป้ารุณก็อยากมานำเพิ่นลองเบิ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เขาก็จะพากันกลับละค่ะ เบิดแฮงย่างกันแล้ว บ่แม่นป้ารุณค่ะ เบิดแฮงย่าง ทีมอัน ไองานเฮาก็ยังพากันเพิ่นย่างประจำค่ะ แต่ว่าป้ารุณย่างบ่ออกฮอยแล้ว ค่ะ จังได๋คลิปนี้ป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้ารุณนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ